สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มายมีโอกาสได้มาเติมพลังให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็มาเดิน ป่านะคะ ที่อังกฤษนะคะ ก็วันนี้อากาศค่อนข้างโอเคนะคะ ก็คือฝนไม่ตกถึงแม้จะอึมครึมนิดหน่อย แต่ก็โอ้ก็โอเคค่ะ ก็การมาเพิ่มพลังให้กับตัวเองในวันนี้เนี่ย มายก็ถือโอกาสมาฝึกสมาธิด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็เทคนิคในการฝึกสมาธิในวันนี้นะคะ มายถ้าอยู่ในป่าแบบนี้เนี่ยก็เอาเทคนิคที่เรียกว่า Tree Meditation นะคะ ก็การฝึกสมาธิด้วยตัวช่วยที่ อยู่รอบตัวไม้นี้เห็นไหมคะว่าอะไร นี่เลยค่ะ ก็คือต้นไม้ต้นนี้นะคะ
เราจะเริ่มต้นด้วยการ นั่งขัดสมาธิค่ะ แล้วก็ปล่อยไหล่เนี่ยให้สบายๆนะคะ ไม่ต้องเกร็ง แล้วก็ หายใจตามปกตินะคะ ไม่ต้องนับอะไรเลย แต่ว่าให้เราหายใจเข้าช้าๆนะคะ หายใจเข้าไปลึกๆ แล้วก็หายใจออก ยาวๆนะ ทำแบบนี้เนี่ยประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งนะคะ การหายใจเข้าไปลึกๆเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยมันมีพลังมากขึ้น นะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ใช้ฝ่ามือของเรานี่นะคะ ไปสัมผัสพื้นผิวของเขานะคะ ไปสัมผัสต้นไม้ ทำเช่นเดียวกันเลยค่ะ ก็คือ ในขณะที่มือเราเนี่ยสัมผัสพื้นผิวของเขาเนี่ย ก็ให้หายใจเข้า แล้วก็หายใจออกช้าๆยาวๆประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็ให้ใช้ฝ่ามือมือ อันเดิมเนี่ยนะคะ ให้สัมผัสที่ พื้นดิน ที่มีรากของเขาฝังอยู่นะคะ แล้วก็ทำเช่นเดียวกันเลยค่ะ ก็คือหายใจเข้า แล้วก็หายใจออกช้าๆยาวๆ แล้วมายจะกระซิบบอกให้นะคะว่าบางคนเนี่ยเขารู้สึกได้ถึงพลังที่ คุณจะได้รับจากต้นไม้ พลังที่เราจะได้รับจากธรรมชาติจริงๆนะ อันเนี้ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็ต้องลองดูนะคะ
นี่แหละค่ะ ก็คือการฝึกสมาธิง่ายๆ ด้วยเทคนิคที่เรียกว่า Tree Meditation นะคะ การที่เราเอาตัวเองเนี่ย มาแบ่งปันให้กับคนอื่น ไม่ว่าการแบ่งปันนั้นเนี่ยจะเป็นการแบ่งปันให้กับสิ่งมีชีวิต หรือว่าสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยเรามาแบ่งปันลมหายใจของเราเองเนี่ยให้กับธรรมชาติ แล้วเราก็รับลมหายใจของธรรมชาติให้กับตัวเราเอง เคยสังเกตไหมคะว่าทุกวันนี้เนี่ยเราเองเนี่ยเราใช้ลมหายใจร่วมกันกับธรรมชาติ อย่างมาวันนี้นะคะ เราหายใจออกด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ถูกไหมคะ แล้วก็หายใจเข้าด้วยออกซิเจน แล้วต้นไม้ธรรมชาติเขาก็ปล่อยออกซิเจนมาให้เรา และเขาก็รับคาร์บอนไดออกไซด์ ลมหายใจของเราเนี่ยเข้าไปในตัวเขา นี่คือการแบ่งปันง่ายๆของธรรมชาติ นี่คือธรรมชาติสร้างสรรค์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะแบ่งปันอะไรเนี่ย เรามาแบ่งปันลมหายใจให้กับธรรมชาติกัน แล้วก็เรามาแบ่งปันลมหายใจของเราเองเนี่ยให้กับธรรมชาติกัน แล้วรับพลังธรรมชาติมาให้กับตัวเราเองนะคะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยพยายามพาตัวเองไปที่ที่ที่เป็นธรรมชาติแบบนี้เยอะๆนะคะ เพราะว่า มันช่วย เติมพลังให้กับตัวเราเอง ทำให้เราเองเนี่ยมีพลังที่จะเดินต่อนะคะ แล้วก็มันเป็นการฝึกสติฝึกสมาธิให้กับตัวเองด้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยมายฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมพาตัวเองนะคะ ไป แบ่งปันลมหายใจของเราเองให้กับธรรมชาติ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ